สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ วันเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดไหมคะ หรือว่าวันทำงานนะคะ หลายท่านก็เป็นวันหยุดเนาะ เป็นวันพักผ่อนนะคะ หลายๆท่านก็เป็นวันทำงานนะคะ ก็ขอให้วันนี้นะคะ มีความสุขนะคะ สมหวังราบรื่นนะคะ ทุกอย่างผ่านสบายนะคะ เช้านี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ฝนตกไหมคะ ที่บ้านครูหนิงนะคะ ที่เพชรบูรณ์นะคะ ฝนตกนะคะ อ่าเขาเรียกว่าหนักเลยทีเดียว เขาเรียกว่ามี พายุเข้ามีมรสุมเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพทั้งกายนะคะ ทั้งใจของเราให้แข็งแรงให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ ด้วยความสุขค่ะ วันนี้ยังไม่มีความสุขนะคะ ก็ต้องนะคะ เขาเรียกว่า หากิจกรรมทำนะที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะ เช่นวันนี้นะคะ ครูหนิงก็มาแบ่งปันกิจกรรมความสุขนะคะ ที่นะคะหลายๆครอบครัวนะคะชอบนะคะทำกันแน่นอนนะคะ ก็คือการทำขนมทำอาหารนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันเมนูนะคะง่ายๆนะคะ อาจจะเป็นเมนูวันหยุดนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพก็ได้นะคะ เมนูเพื่อ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มัดใจนะคะ คนในครอบครัวก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูพิซซ่ากระทะนะคะ ที่ครูหนิงจะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ เชื่อว่าพี่ๆน้องๆนะทำได้แน่นอนค่ะ อุปกรณ์วัตถุดิบก็หายากเลยนะคะ วัตถุดิบที่ครูหนิงนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็คือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองนะคะ ก็มีทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังนะคะ ที่ครูหนิงซื้อมาเนาะฝากคุณแอดมินซื้อมานะคะ ผู้จัดการส่วนตัวนะคะของครูหนิงนะคะ ก็มีขนมปังโฮลวีต มีไข่ไก่นะคะ มีมีชีสนะคะ ปูอัดนะคะ แล้วก็โบโลน่านะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ แค่นี้นะคะ วัตถุดิบหลักๆนะคะ ส่วนส่วนผสมนะคะ ก็จะมีซอสมะเขือเทศนะคะ พริกไทยนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็ทำง่ายๆนะคะ เผื่อเป็นไอเดียนะคะ ในการ ทำให้คุณลูกคุณหลานทานในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูหนิงขอแชร์ก่อนนะคะ ขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปันนะคะ แชร์ไว้ชมย้อนหลังแล้วก็ทำทานได้นะคะ เดี๋ยวครูหนิงแชร์ก่อนแป๊บหนึ่ง เช้านี้กินข้าวกันหรือยังคะ ทำอะไรกันอยู่เขียนมาทักทายแบ่งปันได้นะคะ อากาศเป็นยังไงนะคะ ส่งตุ๊กตุนตุ๊กตามาให้ครูหนิงได้นะคะ เพื่อว่าให้คุณมาร์คเปิดการมองเห็นให้นั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะที่นะคะช่วยสนับสนุนช่วยนะคะแบ่งปันมานะคะ ถ้าใครจะ ช่วยนะคะ ช่วยเป็นนะคะสปอนเซอร์นะคะในการ วัตถุดิบนะคะในการจัดรายการในวันนี้นะคะก็สามารถสนับสนุนมาได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด ธนาคารกสิกรไทยนะคะนางสาววราพรบัวพานะคะวันนี้ก็ในหัวข้อนะคะเรื่องแบ่งปันฟรีเมนูกิน กับอะไรก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวครูหนิงขอแชร์แป๊บหนึ่งภาพชัดเสียงชัดเนาะ ฉากนี้ก็เป็นฉากที่ เริ่มต้นตั้งแต่เปิดเพจมาเลยทีเดียวนะคะก็เปลี่ยนไปหลายฉากแต่ฉากที่น่าจะพี่ๆน้องๆจิต จะจำได้นะก็คือฉากนะคะรุ่นอรุณนะของทุ่งดอกไม้สีแดงในวันนี้นะคะ อ่ะ แชร์แล้วเรียบร้อยนะคะขอให้หัวใจตัวเองหน่อยนะคะใครที่จะเชิญจะชวนนะคะใครมาชมเผื่อเป็นไอเดียนะคะในเมนูวันหยุดให้กับนะคะครอบครัวนะคะทานเองก็อร่อยค่ะนะคะให้ลูกให้หลานให้สามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่ก็อร่อยเช่นเดียวกันนะคะคือเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆค่ะ เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะเราก็ทำทานทำกินเองทำทานเองนี่แหละค่ะ อ่ะ ลองดูนะคะว่านะคะมีขั้นตอนในการทำอะไรบ้างนะคะครูหนิงก็เตรียมหั่นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนะคะมาแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆนะคะนะคะช่วยแชร์ช่วยแบ่งปันช่วยเชิญนะคะชวนกันมาดูได้นะคะโอเคค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะเดี๋ยวครูหนิงขออนุญาตปรับกล้อง ลง อ่ะ เห็นไหมคะ ตึ๊บ อ่า ชัดเจนไหมคะเดี๋ยวครูหนิงขอเช็คดูซิว่าชัดไหม อะไรไม่ชัดเจนก็เขียนมาบอกกันได้นะคะ ในมือถือเครื่องนี้มันก็จะดีเลย์ไปนิดนึงนะคะ ครูหนิงตั้งชื่อเมนูนี้ว่าเมนูนะกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ อ่ะ อ่ะ โอเค ปรับอีกนิดนึงอ่ะนี่นะคะก็มีนะคะส่วนผสมก็มีดังต่อไปนี้นะคะครูหนิงนะ วางส่วนผสมให้แล้วเนาะตั้งชื่อว่าเมนูกินกับอะไรก็อร่อยนะคะพิซซ่ากระทะนั่นเองนะคะ หนึ่งนะคะขนมปังโฮลวีตนะคะ นะคะหั่นเป็นเต๋าแบบนี้นะคะสามแผ่นเนี่ยค่ะครูหนิงใช้ของฟาร์มเฮาส์นะฟาร์มเฮาส์ต้องเข้าแล้วนะคะ ก็มี นี่ค่ะมีชีสนะคะ ชีสแผ่นแบบนี้นะคะแล้วก็ปูอัด แล้วก็นะคะโบโลน่านะคะครูหนิงก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ในชามนี้อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะ กล้องซูมให้ดูนี่นะคะหั่นแบบนี้นะคะหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็หั่นเป็นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะโบโลน่านะคะประมาณ สองถึงสาม แผ่นนะคือตามชอบเลยนะปริมาณคือไม่อั้นเราทำทานเองเนาะทำไม่อั้นนะคะอันนี้ก็ปูอัดก็ฉีกเป็นเส้นๆฝอยๆแบบนี้นะคะก็ไม่อั้นเช่นเดียวกัน <laughs> นะคะสามชิ้นนะคะสามชิ้นอันนี้ก็ชีสนะคะครูหนิงก็หั่นนะคะมันก็ คลายความเย็นไปเนาะ หั่นนะคะไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ถ้าเบอร์ใหญ่นะคะ ถ้าเบอร์ใหญ่ก็ลองกะเอาดูนะคะคือถ้าถ้าใส่เยอะมันจะค่อนข้างที่จะสุกยากนะคะก็เบอร์สองขนาดกำลังดีเลยนะคะ อันนี้ซอสมะเขือเทศนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะโอเคนะคะะมีอะไรอีกนะคะ มีพริกไทยนะคะแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะครูหนิงก็ใช้ของ ตาเห็ดหอมนะคะ ตาเด็กสมบูรณ์นะคะพริกไทยก็อะไรก็ได้นะคะก็ไล่ทิพย์นะคะ มะเขือเทศก็หายนะคะโอเคเราเตรียมส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันดับแรกเราก็ต้องเตรียมนะคะส่วนผสมให้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวครูหนิงจะเปิดเตาแก๊สละ คือทำได้ง่ายค่ะใช้เวลานะคะปรุง ทำไม่นาน อ่าโอเคขอเลื่อน ขอเลื่อนเตามานิดนึง ปื๊ด ชัดเจนไหมคะ ชัดไหม อ่ะ ชัดเนาะ ถามเองตอบเองนะคะก็จะใส่น้ำมันนะคะเล็กน้อย เพื่อไม่ให้มันติดกระทะเนาะ ก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยน้ำมันให้มันทั่วตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ อืม จากนั้นนะคะ เปิดไฟนะคะใช้ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ โอ้ย พี่ปุ้ยคะ <laughs> พี่ปุ้ยอยู่แถวนี้ไหมพี่ปุ้ยช่วยหยิบฝาหม้อที่มันเป็น อ่าที่มันมองเห็นได้ค่ะฝาหม้อที่ใสๆนะคะลืมเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะครูหนิงไปหยิบนะคะอุปกรณ์เพิ่มก่อน ปิดเตาก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว นี่ค่ะ ไปหยิบฝาหม้อมาเผื่อจะได้มาปิดแบบนี้นะคะ อ่ะ ร้อนละ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ วางขนมปังไปเลยนะ เปิดไฟแล้วนะคะ เปิดไฟกลางนะ ค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆนะคะ อย่าให้ขนมปังมันทับกัน อย่าให้มันแตกความสามัคคีกันนะคะ ให้มันอยู่ในบริเวณใกล้ๆกัน โห อันนี้ทำทานได้หลาย หลายคนเลยค่ะ สองคนนี่อิ่มเลยนะคะ สามคนก็ได้ สี่คนก็ดีนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม จากนั้น เตาเราเลื่อนได้ เห็นไหมคะ ตอกไข่ ตอกไข่แล้วเหยาะซอสปรุงรสนะคะ เล็กน้อยนะคะ ว่าให้ไข่ของเรามีรสชาตินิดนึงนะคะ ตีค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ มองเห็นชัดเจนเนาะ อ้าว เดี๋ยวขอเหยียบเตามานิดนึง แล้วก็เทไข่ลงไปนะคะ เริ่มจากตรงกลางก่อนนะคะ แล้วค่อยวนออกมาข้างรอบนอก ให้ไข่นะคะ เป็นกาวนะคะ สมานให้ ขนมปังของเรานะคะ สามัคคีกัน ยึดกันเป็นแผ่นนั่นเองนะคะ ครูหนิงไม่ได้ทำเป็นแบบ ไอ้นั่นเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ปิดฝานะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ สักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ให้ไข่เขาเริ่มสุกนะคะ แล้วเราก็มาแต่งหน้ากันนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าครูหนิงนะคะ แต่งหน้า พิซซ่านะคะ ของเรานะคะ ขออนุญาตนั่ง ภาพชัดเสียงชัด โอเค ชัดเจนเนาะ นี่นะคะ ก็ถ้าจะให้ดีก็หาอะไรมาอุดรูตรงรูรอยนะคะ รอยอ่าที่มันมีอากาศเข้าเนาะ อ่า นะคะ ไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ ไข่ก็จะเป็นนะคะขาวๆเริ่มสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่โบโลน่านะคะ ปูอัดนะคะ แล้วก็ชีสนะคะ แล้วก็ ทาด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบพริกไทยถ้าให้เด็กทานนะคะ เด็กน้อยทานก็ไม่ต้องใส่พริกไทยก็ได้นะ แต่ครูหนิงให้มันมีความหอมนะคะ ความหอมอร่อยนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ เราก็มาทา ซอสมะเขือเทศกันก่อนนะคะ ทาลงไปชอบมากชอบน้อย เราไม่ได้มีขวดที่แบบบีบๆเนาะ เราก็ เอาแบบทาทาแบบบ้านๆเรานี่แหละค่ะ ปึ๊บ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  อ่า สักประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ ใครชอบเข้มข้นก็ทาเยอะๆก็ได้นะคะ นั้นก็ ใส่ปูอัดลงไป นะคะ เหมือนพิซซ่าหรือยังคะ คือพิซซ่าตามจินตนาการของเรานะคะ อ่ะ อันนี้ก็ประมาณ สองถึงสาม ชิ้นนะคะ ก็คือไม่อั้นนะคะ โห ร้านนี้ขาดทุนแน่นอนนะคะ <laughs> ถ้าทำขาย อันนี้เราทำทานเองนะคะ อ่ะ โบโลน่าลงไป นะคะ ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นไส้กรอกเป็นอะไรก็ได้ตามแต่ ที่คุณปรารถนา นะคะ อ่ะ คุณหญิงใส่ประมาณนี้ โอเค นะคะ แล้วก็ ทำด้วยชีส ชีสนี่มัน หั่นแล้วมันก็ยังนั่นอยู่เนาะ ก็ยังเละอยู่ ก็ ใส่ชีสลงไป อันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วคุณหญิงก็จะ โรยพริกไทย ด้วย ให้มันหอมๆ อืม ปิดฝาค่ะ รออีกประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วก็จะมาแซะตรงขอบกันว่าโอเคไหม แล้วคุณหญิงขอ ล้างมือแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ นี่ โอเคละ เดี๋ยวเรามาแซะว่ามันสุกหรือยังนะคะ ถ้าขนมปังเริ่มสุกนะคะ มันก็จะแซะขอบได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่มันใหญ่ เนี่ยค่ะ สุกแล้วนะคะ ทานได้แล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวคุณหญิงขอ ขออีกสักนิดนึง เนี่ย ถ้าไข่นะคะ เริ่มติดกันเป็นแพแบบนี้นะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะ เตรียม เตรียมเขียงนะคะ เตรียมเขียงที่จะมาหั่น เตรียมจานมาใส่พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ อาจจะเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพักเบรกนะคะ เป็นเมนูวันหยุดนะคะ วันนี้เป็นเมนูวันหยุดวันเสาร์นะคะโอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ หอมไหมคะอุ้ยหอมมากเลยค่ะ หนิงปิด โอ้ยโอ้ย ปิดเตาก่อนนะคะ นี่ ปิดเตาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมเขียงอึ๊บ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะหั่นใส่จาน นี่ เห็นไหมคะ ไข่สองฟองเบอร์สองก็กำลังพอดีนะคะ เราจะหั่นเป็น แปดชิ้นนะคะ อุ้ยน่าทานมากเลยนะคะ มันต้องมีกาแฟนะคะ หรือว่าชาขิงนะคะ มาทานคู่กันนะคะ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาใส่จานกันนะคะ เดี๋ยวคุณหญิงเอาไปใส่จานแป๊บหนึ่ง จานมา หนึ่งสองอึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ รวดเร็วไหมคะ พิซซ่ามาแล้วค่ะนะคะ พิซซ่า ฮะลองเอามาสักชิ้นสิมันเหมือนพิซซ่าไหม นี่ค่ะร้อนๆเลยค่ะ อ่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูวิธีการทำแล้วนะคะ อยากไปทำทานไหมคะ ก็ลองไปทำทานดูเนาะ เมนูง่ายๆในวันนี้นะคะ เมนูวันหยุดนะคะ เมนูทำ ทานกับอะไรนะคะ ก็อร่อยนะคะ โอเคนะคะ หัวครูหนิงขาดไป นี่ค่ะเสร็จแล้ว น่าทานมากๆเลยเหมือนพิซซ่าไหมคะ กลมๆนะคะ มาชิมกันนี่ค่ะ มาค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ กรอบขนมปังนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อืม ลองไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบเมนูนี้นะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูแล้วก็แชร์แบ่งปันได้นะคะ วิธีทำก็ตามที่ครูหนิงนะคะ แบ่งปันเลยนะคะ ส่วนผสมนะคะก็มี ขนมปังโฮลวีตนะคะ สามแผ่นนะคะ โบโลน่า ปูอัด ชีส ซอสมะเขือเทศนะคะ ไข่ไก่ วิธีการทำก็คือ หั่นนะคะ หั่นขนมปังให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เตรียมไว้นะ หั่นปูอัด หั่นโบโลน่านะคะ หรือว่าใครจะเปลี่ยนเป็นไส้กรอก ก็ตามที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็ชีสก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็หั่นนะคะ เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นะคะ ตั้งกระทะนะคะ ทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ก็วางขนมปังลงไปนะ ให้ทั่วนะคะ อย่าให้มันทับกัน จากนั้นก็ตอกไข่นะคะ เบอร์สอง สองฟองนะคะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสเล็กน้อยให้มันมีนะคะ รสชาตินะคะ จากนั้นนะคะ ก็เทไข่ลงไปเริ่มจากนะคะ ตรงกลางแล้วก็วนออกมาข้างนอกให้มันไข่มันโดนขนมปังทั่วๆนะคะ มันจะได้เป็นแผ่นนะกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็ ทาซอสมะเขือเทศนะคะ ตามด้วยนะคะ แต่งหน้าด้วยปูอัดนะคะ แล้วก็โบโลน่านะคะ วางข้างบนก็เป็นชีสนะคะ แล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้มันสุกนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทานคู่กับ ชาขิงนะคะ กันดีกว่า อ่า นี่ค่ะชาขิงนะคะ วันนี้ทานคู่กับชาขิงดูสิว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะคะ ฉีกซองแบบนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สั่งไปแล้วนะคะซองละห้าสิบบาทขนาดหนึ่งร้อยกรัมก็ฉีกซองแบบนี้นะคะถ้ามีกระปุกก็เทใส่กระปุกก็ได้นะคะแล้วก็เปิด เปิดซิป ซิปล็อกออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้น ต้มน้ำร้อนแล้วเนาะ แล้วก็ตักนะคะชาขิงมานะคุณหญิงชอบเข้มข้นคุณหญิงจะใส่ประมาณสองช้อนชานะคะหรือว่าใครจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะคะก็ชิมก่อนนะเพราะว่ารสชาติเข้มข้นนะคะ อ่ะ ใส่ลงไป ปึ๊บ นี่ค่ะ ใส่ชาขิงลงไปนะคะ ยังสั่งได้อยู่นะคะ pre-order สามถึงห้า วันนะตอนนี้ก็มีโปรวันแม่นะคะโปรวันแม่ก็คือสามซองนะคะใส่กล่องให้ด้วยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็แถมฟรีทันทีซองขนาดหนึ่งแก้วไปห้าซองนะคะเป็นสามสิบห้ากรัมนะคะแล้วก็มีค่าจัดส่งนะคะเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบบาทนะคะสองกล่องขึ้นไปนะคะ <coughs> ที่อยู่เดียวนะคะสองกล่องขึ้นไป ห้าสิบหกบาทนะคะก็หมดเขตสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เท่านั้นนะคะสำหรับชาขิงนะคะมาค่ะมาชงชาขิงกัน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแบบอากาศนะคะร้อนๆหนาวๆนี่ทานช่วงเช้าๆนี่ดีมากๆเลยนะคะ ก็เทน้ำร้อนนะคะใส่ลงไป ประมาณ ประมาณสามส่วนสี่ของแก้วนะคะ เดี๋ยวมันไม่เข้มข้นแล้วก็คนค่ะ เห็นไหมคะ ละลายง่ายมากๆเลยนะคะ นี่เรามาทานคู่กับ พิซซ่ากระทะกันนะคะ บางคนชอบหวานกว่านี้ก็สามารถใส่น้ำผึ้งนะคะลงไปได้สักประมาณหนึ่งช้อนชานะ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะหรือว่าจะใส่น้ำมะนาวนะคะมะนาวสดบีบลงไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สองแว่นนะคะก็ได้ตามชอบเลยนะคะ หืมเผ็ดจริงๆนะคะ หอมชื่นใจนะคะ นี่ แล้วก็ทานคู่กับพิซซ่าของเรานะคะ เนี่ยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นได้แปดชิ้นนะคะ คือเป็นอาหารเช้าเป็นอาหารว่างแบบ เชื่อว่าหลายคนคงชื่นชอบแน่เลยนะคะก็ลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับเมนูนะคะพิซซ่ากระทะในวันนี้นะคะเมนูกินกับอะไรก็อร่อยนะคะทานคู่กับชาขิงนะคะก็เข้ากันมากๆเลยนะคะหรือว่าทานกับกาแฟโอวัลตินนะคะก็ได้เลยนะคะลองไปทำตามกันดูนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเมนูนี้นะคะ ความสุขจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ดีขึ้นการเงินก็ดีขึ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะก็จะถูกคลี่คลายนะคะเพราะว่าเวลาที่เรามีความสุขนะคะมันเป็นพลัง พลังสร้างสรรค์นะคะพลังสร้างสิ่งที่ดีให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั่นเองนะคะวันนี้ก็ลองไปทำดูนะคะถ้าเป็นเมนูนะคะเป็นเมนูความสุขนะคะที่มาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะเมนูนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะขอบคุณการรับชมขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปันนะคะเดี๋ยวคุณหญิงก็ไปรับประทานอาหารเช้าแล้วนะคะ วันนี้นะคะใครมีกิจกรรมทำอะไรนะคะเราก็ทำ หน้าที่ของเรานะคะเหมือนเดิมทุกวันนะคะอยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะคะเวลาเป็นของมีค่านะคะอะไรที่ไม่ใช่อันไหนที่เราไม่ชอบคนไหนที่ไม่ใช่คบแล้วนะคะไม่ไม่นำทางความเจริญรุ่งเรืองหรือกิจกรรมไหนที่เราทำแล้วไม่เกิดความสุขไม่เกิดความร่ำรวยนะคะไม่เกิด สติปัญญาไม่ไม่เกิดความรู้ไม่เกิดสิ่งที่ดีใดๆทั้งสิ้นนะคะก็นะคะต้อง ต้องอย่าไปยุ่งเกี่ยวต้องอย่าไปเข้าใกล้นะคะทำชีวิตให้ของเราให้ประสบความสำเร็จนะคะให้ค่ากับสิ่งที่มีค่ากับชีวิตของเรานะคะสิ่งที่ไม่มีค่าไม่ต้องไปให้ค่าไม่ต้องไปให้ราคาไม่ต้องไปให้ความสนใจนะคะมองสิ่งนั้นสิ่งที่ไม่ชอบสิ่งที่ไม่ใช่นะคะเหมือนกับอากาศนะคะเหมือนความว่างเปล่าที่ไม่ได้เกิดนะคะไม่ได้อยู่กับชีวิตของเรานะคะวันนี้ครูหนิงลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะชอบเมนูนี้อยากสนับสนุนสื่อและเป็นกำลังใจให้ครูหนิงนะคะสนับสนุนนะคะค่าผลิตภัณฑ์ค่าวัตถุดิบในวันนี้ก็สามารถสนับสนุนนะคะมาได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปดนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปดธนาคารกสิกรไทยนางสาววราพรบัวพานะคะแล้วก็วันเสาร์หน้าก็พบกันนะคะใหม่นะคะกับ เมนูนะคะนะคะกินกับอะไรก็อร่อยนะคะเป็นเมนูวันหยุดเมนูวันพิเศษนะคะก็จะมีจัดรายการทุกวันเสาร์นี่ไหมนะคะเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะก็ลองติดตามนะคะที่หน้าเพจครูหนิงขนมไทยไฮโซเดี๋ยวแจ้งนะคะแล้วก็พี่น้องที่ติดตามใน YouTube นะคะก็สามารถมาชมไลฟ์สดได้ที่เพจครูหนิงขนมไทยไฮโซนะคะวันนี้ลากันไปแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเมนูนี้นะคะ เงินเข้านะสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวอบอุ่นนะเป็นที่รักเป็นที่พึ่งพาให้กับครอบครัวนะคะใครอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขใครอยู่ใกล้คุณแล้วมีแรงบันดาลใจใครอยู่ใกล้คุณแล้วนะคะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณคือคนดีนะคะ คู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอ วันนี้ครูหนิงลาไปแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ในการในรายการประจำวันนะคะ ในการแบ่งปันกำลังใจนะคะ แล้วก็พบกันใหม่กับเมนูเมนูกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ ทุกวันนะคะเสาร์นะคะ ทุกวันเสาร์ของสัปดาห์นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ทำอะไรที่มีความสุขทำเลยค่ะ ไม่ต้องไปรอใครนะ ไม่ต้องไปอิงกับใครนะคะ คนสัตว์สิ่งของไม่ต้องไปรอค่ะ เราเป็นผู้สร้าง เราเป็นผู้ให้นะคะ เกิดเรามีความสุขได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ